เอาละค่ะคุณผู้ชมคะอีกหนึ่งเรื่องที่จะต้องเตือนภัยกันนะคะเรื่องของแก๊งต้มตุ๋นหลอกลวงเกิดขึ้นตลอดเวลาล่าสุดก็มีอีกกรณีแล้วเกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทองหลอกกันได้ทุกวันจริงๆคุณสุชาดา
ค่ะมาใหม่อีกแล้วนะคะคราวนี้เนี่ยเป็นเคสของกรณีที่ไปหาคนมารับจ้างเปิดบัญชีธนาคารค่ะมี
ค่ะ
Facebook Facebook ชื่อหนึ่งนะคะที่เขาเขียนเป็นหัวข้อชัดเจนเลยค่ะว่าไปรับจ้างรับซื้อขายบัญชีธนาคารและบัตร เอ ที เอ็ม วิธีการจูงใจคือ อ้างว่าจะให้ผลตอบแทนสูง Facebook ที่คุณผู้ชมเห็น Facebook นี้นะคะตอนนี้ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่สามารถที่จะเข้าไปได้แล้วล่าสุดแบงก์ชาติค่ะออกมาเตือนประชาชนนะคะว่าอย่าไปหลงเชื่อ
ค่ะ
Facebook นี้เด็ดขาดเพราะเป็นการกระทำที่เข้าข่ายต้มตุ๋นและอาจจะเข้าเกณฑ์การฟอกเงินด้วยขณะที่ฝั่งเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปงนะคะพลตำรวจเอกชัยยะสิริอัมพันธ์กุลบอกว่าผู้ที่รับจ้างเปิดบัญชีและบัตร เอ ที เอ็ม ถือเป็นรูปแบบหนึ่งของการหลอกลวงให้โอนเงินมาเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมหรือใครก็ตามที่ติดตามข่าวนี้นะคะอย่าคิดว่าเราแค่ไปเปิดบัญชีเราแค่มีบัตร เอ ที เอ็ม แต่ไม่ได้เป็นชื่อเป็นชื่อของเราแต่เอาไปให้คนอื่นเขาใช้เนี่ย ไม่มีความผิดหรอกแต่จริงๆแล้วมีความผิดตามกฎหมาย ซึ่งถือว่าเป็นการร่วมมือกับมิจฉาชีพใช้ในการหลอกลวงประชาชนที่ตกเป็นเหยื่อให้โอนเงินเข้ามาเข้าข่ายความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนชัดเจนค่ะ
หลังจากนี้นะคะปปงเขาก็จะไปตรวจสอบธุรกรรมและทรัพย์สินของผู้กระทำความผิดและบุคคลที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันจนนำไปสู่การยึดและก็อายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดตามกฎหมายค่ะว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินและจะดำเนินคดีอาญาฐานฟอกเงินกับผู้ที่จ้างให้เปิดบัญชีและผู้รับจ้างเปิดบัญชีอย่างเด็ดขาดให้ถึงที่สุดค่ะสำหรับความผิดฐานฟอกเงินคุณผู้ชมอัตราโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ ปีหรือว่าปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน บาทค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีตัวอย่างที่เกิดขึ้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ภาคอีสานมีการออกมาแจ้งเตือนเหมือนกันค่ะคือแบงก์ชาตินะคะโดยที่ คุณสมชายเลิศภาวสิน เลิศลาภาวสินขออภัยค่ะผู้อำนวยการอาวุโสธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือเขาแจ้งเตือนมาเขาบอกว่าแบงก์ชาติได้รับเรื่องร้องเรียนค่อนข้างมากเกี่ยวกับภัยการเงินซึ่งประชาชนถูกหลอกด้วยกันหลายวิธีหนึ่งในนั้นคุณผู้ชมคือหลอกให้ซื้อขายเงินตราต่างประเทศโดยการชักชวนให้มาลงทุนในหน่วยข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าวันคอยนั่นเอง
ค่ะ
คุณสมชายนะคะเขาบอกว่าอยากจะเตือนแบบนี้ถ้ามีคนชักชวนให้ลงทุนวันคอยแล้วก็อ้างว่าเป็นสกุลเงินดิจิตอลมีคนนิยมทั่วไปรวมถึงโฆษณาว่าจะให้ผลตอบแทนถึงสูงหากมีการหาสมาชิกเพิ่มแบงก์ชาติเนี่ยเขาก็จะย้ำว่าวันคอยนี้ไม่ใช่เงินที่สามารถจะเอามาชำระหนี้ได้ตามกฎหมายไทยแล้วก็ไม่มีประเทศไหนค่ะรับรองว่าเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายด้วยดังนั้นนะคะอยากจะให้ทุกคนระมัดระวังแล้วก็ศึกษาข้อมูลให้ละเอียดก่อนเพราะว่าอาจจะเป็นช่องทางที่ถูกหลอกลวงแล้วก็ถูกฉ้อโกงได้ค่ะ
ค่ะเราก็นำเสนอข่าวนี้มาอย่างต่อเนื่องนะคะถ้าคุณผู้ชมจำได้เนี่ยคือลักษณะสกุลเงินออนไลน์หรือว่าวันคอยเนี่ยคล้ายๆกันก็ยูโทเค็นใช่ไหมคุณนรินทร์ก่อนหน้านี้ที่เคยเอามาหลอกกันเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ก็จะมีการเปิดสกุลเงินใหม่แล้วก็บอกว่านี่แหละได้ผลตอบแทนสูงไม่เหมือนใครอะไรที่มันได้มามากเกินกว่าความ
ค่ะ
ปกติที่มันควรจะเป็นเนี่ยมันน่าสงสัยละ
เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังให้ดีนะคะนี่เป็นอุทาหรณ์ที่นำมาเตือนภัยกันในวันนี้ค่ะ
ค่ะ